ep สาม บทสวดที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาภูวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง บุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตภูวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามี <coughs> สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสบุคคลา เอสาภะคะวะโตสะ สาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตภูวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกาลนิโยอนุตตรังมุญญาเขตังโลกัสสติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเท ทิกินจิเทโว เยสะโกปัจชัง ทัสสมิงกินเนวา ทันตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดา ปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยังมันตังยะ สังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเททิกินจิเทโว เยสะโกปัจชัง ทัสสมิง กินเนวา ทันตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโก โกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตุโนทีปัง กาเลเทโว สุโปเทธิกินจิเทโว เยสะโกปัจชัง ทัสสมิงกินเนวา ทันตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสวดสิบเอ็ดสักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริลาหูปะสมะนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นาสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริลาหูปะสมะนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริลาหูปาสมะ สมะนังธัมมเตเชนะโสตินา นาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวา สัพเพโลคาวุปสเมนตุเต บทสวดที่สิบสองชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามลัง หาวาหนังจตุสัจจาสทังลาสังเยปิวิงสุ นาลาสภาตันหังกะลาทโยพุทธอัทวิสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัตตะเกเตมุนิ มุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสาภคุณากโล หะทะเยเม อนุรุทโธ สารีปุตโต ทักขิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะมา จะวามะเก ทักขิเน สาวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุโล กัสสโป จะ มหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสะโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะจะ ปะ ปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสีจิตตะ วาทะโก โส มัยหัง วัฑฒะเน นิจจัง ปะ ปะติฏฐาสิ คุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชา ตานะลาเต ติละติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตานิสา วกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีลเตเชนะอังคะมังเคสุ นันทิตา ละตะนังปุระโตอาสิทากิเนเมตตาสุตตะกังทะชัดขังปัชชะโตอาสิเววาเมอังคุลิมาลกัง ขัน ขันขันธโมปะละ ลิตัญจะอาทานาริยสุตตะกังอาเสสาชะทะนังอาสิเสสาปา กาลสันติตา นินานาวะ ละสังยุตา สัตตปากาละ ลังกตา วาตะ ปิตา ทะสัญชาตาพาหิลัน นัตตุปัทถวาอาเสสาวินยังยันโตอนันตะชินะเตเชนะสา วะชะโต เมสจิเจนะสทา สัมพุทธปัจฉเล ชินะปัจฉละ มัต นัมหิวิหะรันตังมหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุลาโค ชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิ ชิตาสิ ลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะลามิชินะปัจชาเลติ บทสวดสิบสามพาหุงมหากาพาหุงสหสมานินิมิตสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโกลจเสนมาลัง ทานานิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชนิตสัท พลัตติงโคลัมปนา ลวกะมะ ขมะ ทัทยักขังขันติสุนันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติ มัทธภูตังทาวันติจากามสนีวสุธาลุนันตังเมตตัมปุเสวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตคาตะมหิหาตสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตมุทะลังอิวะภุ คาพินิยาจินยายะปะทุ ทวจะนังชนะกายะ มันเนสันเตนะโสวิชินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหะ วิหายะ มติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตมะนัง อติอัฏฐโพตังปัญญาปฏิปชะ ลิโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนัน ทัพพุชคังวิพุทธังมหิติงปุนเตนะเถ พุชเขนะ ทะมาปยันโตอินภูปเต ปะเทสวิชินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุ ทุคา หะทิภุชะเคนะสุทันทะอัตถังพรัมมังวิสุทธิ ชุติมิทธิภกาทิทานัง ญาณาคะเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมัง คละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินทิเนสารเต มะตันทีหิตวานะเน กวิวิธานิจุปัทถวานิโมขังสุขังอติกเมยนโลสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายาสาปปานินัง บูเลตวาปาลมีสัพพาปะโตสัมโพมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัน สุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปัตวีโภคะเล อภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโม ตติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิงคังพรหมจาริสุ ปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทากินาปทากินานิกัตตวาลพันตเถ ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังละคันโตสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังละคันโตสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังละคันโตสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตถิทานคาถา ยาเทวตาสันนิวิหารวาสินี ภูเลคะเล โพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรม ทาเนนะภวันเตภิปูชิ ชิตาโสทิงกะ โลนเต ทะวิหะ วิหาระมัทะเล เถราจะมัชฌา นวกา จะ ภิกขโว สารามิกาทานะปตี อุปาสกา คามาจะเทสานิ คัมมาอะสิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภะวันตุเต ชะลาภุชาเยปิ อะอันทะสัมภวา สังเส ทะ ทะชาตาอะทะโวปะปาติกา นิยานิกังธัมมะวะลังปะทิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัสสทา จะปุคลาสังโฆโหนตุ สมะโควะทัต อัฏฐายะจะหิ ตายะจะอัมเหลัก ขตุสัม สัมโมธัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิง สัมปา ปาปุ เนยยามะธัมเม อริยปะเวทิเต ปะสันนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธ ศาสเนธัมมาสะ ธัมมาทาลัง ปะเวนจันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัทธานังสะ สะมิทังเนเนตะเมธานิง มาตาปิตาจะอัตตะ ละชังนิจจังลักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา บทสวดสิบห้าเทวดาอุย โยชนคาถา สุขปัตตาจนีทุกขา ภยปัตตาจนิพพายาโสกปัตตาจนิโส กาโหนตุสัพเพปิ ปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภทัง บุญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพ พะสัมปัตถิสิทธิยา ทานัง ทะนันตุสัทธายะสีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนา ภิระตา โหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาคะละ พะละ ปัตตาปัจเจกานันจะยังพะลัง อรหันตานันจะเตเชนะรัก ขังพัน พันธามิสัพพะโส บทที่สิบหก สุมงคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพ แห่งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวด พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และ ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวย อำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล ปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจน วัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งการ แห่งอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ